อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมที่มีเกียรติทุกท่าน ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการวิทยาปัญญาจากในอิสลามนะครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่ให้ความรู้เรื่องราวต่างๆแก่ท่านผู้ชม ก็ผมก็พยายามหาความรู้มาหยิบมาให้เล่าสู่กันฟัง รายการนี้ท่านสามารถที่จะรับชมได้ในทีวีศูนย์กลางใน ระบบโทรศัพท์ Android นะครับพิมพ์คำว่า ศูนย์กลางอิสลามทีวีท่านก็สามารถจะรับชมได้โดยสะดวก วันนี้เรามีเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ของพี่น้องร่วมศรัทธา ในพระเจ้าเหมือนกับเรา แต่ว่าอาจจะเป็นมิตรหรืออาจจะเป็นศัตรูก็แล้วแต่สถานการณ์ นั่นก็คือ คนผู้ที่ชุมชนกลุ่มชนที่ได้รับคัมภีร์หรือที่เราเรียกว่าอาลุนกิตาบ กลุ่มชนหนึ่งก็คือพวกยะฮูดีหรือที่เราเรียกว่ายิวหรือเรียกว่าบานีอิสรออีลนั่นเอง คำว่าบานีอิสรออีลก็คือลูกหลานของอิสรออีล อิสรออีลเนี่ยเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับของนบียะกูบ ซึ่งเป็นหลานของนบีอิบรอฮีม พวกยิวเนี่ยนะครับเป็นชนชาติที่ได้รับคัมภีร์จากพระเจ้า ศาสดาที่เป็นชาวยิวที่ได้รับคัมภีร์จากพระเจ้า มีท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามได้รับคัมภีร์อัลซะบูรนบีมูซาได้รับคัมภีร์เตารอตหรือโตรา นบีอีซาหรือเยซูได้รับคัมภีร์อัลอินญีลหรือไบเบิล ส่วนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้รับคัมภีร์เช่นเดียวกันก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน พวกอาลุนกิตาบเนี่ยนะครับ มีบรรพบุรุษเดียวกัน ท่านนบียะกูบ เป็นบุตรของนบีอิสฮากนบีอิสฮากเป็นบุตรของนบีอิบรอฮีม ส่วนชาวอาหรับสืบเชื้อสายมาจากนบีอิสมาอีล ซึ่งเป็นบุตรของนบีอิบรอฮีมเพราะฉะนั้นยิวกับอาหรับก็สืบเชื้อสายมาจากนบีอิบรอฮีมเช่นเดียวกันนบียะกูบเนี่ยมีลูกทั้งหมด12คน หนึ่งในนั้นก็คือนบีที่เรารู้จักกันดีก็คือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามซึ่งท่านเป็นนบีที่มีรูปงามที่สุด แม้แต่ผู้หญิงเนี่ย เมื่อเห็นท่านครั้งแรกเนี่ยตกตะลึงในความงามที่อัลลอฮ์ได้สร้างมาให้แก่ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม มุสลิมกับยิวเนี่ยมีถิ่นฐานกำเนิดใกล้เคียงกันนะยิวนี่จะมีถิ่นฐานกำเนิดที่เยรูซาเล็ม ส่วนอาหรับมุสลิมนะครับ มีถิ่นฐานกำเนิดที่มักกะฮ์ ศาสดาที่ได้รับแต่งตั้งจากพระเจ้า ศาสดาที่เป็นยะฮูดีมีหลายท่านด้วยกัน ก็มีนบี ยะกูบนบีสุไลมานนบียูซุฟนบียะฮยา นบีซักริยา นบีดาวุดนบีมูซา นบีฮารูน นบีอีซา ส่วนศาสดาที่เป็นชาวอาหรับก็มีท่านเดียวก็คือนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การที่ชนชาติยิวมีนบีเยอะ มันก็เป็นตัววัดอย่างหนึ่งเหมือนกัน ว่าทำไมชนชาตินี้ท่านเคยคิดไหมครับว่าเอ๊ะทำไมชนชาติยิวเนี่ยเป็นชนชาติที่มีนบีมาก เพราะว่าเป็นชนชาติที่อัลลอฮ์เนี่ยให้ความเมตตาเป็นชนชาติที่มีสติปัญญาล้ำเลิศกว่าชาติอื่น แต่เป็นชนชาติที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์มากที่สุดในปัจจุบันอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยยิวทำหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของซีนา เรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวมันโดนก็เลยทำชาติอื่นนะนบีที่สำคัญของชาวยิวก็จะพูดคุยเป็นบางท่านนะท่านแรกก็คือนบีดาวุด นบีดาวุดในสมัยของท่านนบีดาวุดเนี่ยนะครับก็มีสงครามจากบ้านเมืองอื่นเข้ามาลุกรานมีกองทัพเข้ามาลุกรานนะครับ กองทัพได้บุกเมืองเบธเลเฮมนบีดาวุดอาศัยอยู่ที่เมืองเบธเลเฮม แม่ทัพชื่อว่าโกเลแอตหรือยาลูตนะเข้ามาแล้วก็มาท้าสมัยก่อนเนี่ยมันมีการศึกสงครามเป็นเรื่องธรรมดา ชาติไหนที่เข้มแข็งก็จะเข้ายึดอำนาจจากชาติที่อ่อนแอปกครองนะครับ ยาลูตก็ท้าทายให้ กษัตริย์นะเมืองเนี้ยเบธเลเฮมเนี่ยส่ง ทหารมาสู้กัน นะใครชนะก็ ประสบความสำเร็จไปในการสงครามครั้งนี้นะครับ ไม่มีใครกล้ามาสู้เพราะว่ายาลูตนี่มันตัวใหญ่มากนบีดาวุดก็อาสาเข้ามา นบีดาวุดได้บอกกษัตริย์ซาอูลซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ปกครองเมืองนี้ว่า ท่านเนี่ยได้เคยฆ่าสิงโตแล้วก็หมีตายมาแล้วด้วยสายหนังนะแล้วก็ก้อนหินเท่านั้นเอง ท่านนบีดาวุดก็ได้อาสาไปและในที่สุดก็ได้ฆ่ายาลูตหรือโกไลแอต ท่านนบีก็ได้ต่อมาก็ได้เป็นกษัตริย์ปกครองเมืองนี้ต่อไปนะครับ ท่านนบีดาวุดได้รับการยกย่องจากอัลลอฮ์ มากนะครับมีปรากฏในหะดีษว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรอิบนุอาส ได้บอกว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกฉันว่าการถือศีลอดที่เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ก็คือการถือศีลอดของท่านนบีดาวูดท่านจะถือวันเว้นวัน นะครับแล้วก็การละหมาด ก็เป็นที่รักยิ่งของอัลเลาะห์ก็คือการละหมาดของนบีดาวูด นอนในครึ่งแรกของกลางคืน แล้วก็ตื่นมาละหมาด1 ใน 3ของกลางคืนแล้วก็นอนต่ออีก นะครับเหมือนกับสมัยเราก็คือละหมาดตะฮัจญุดนั่นเอง นะบันทึกโดยบุคอรี ท่านนบีดาวูดเนี่ยเป็นผู้ปกครองที่ยุติธรรม เสียงของท่านในไพเราะเวลาท่านเทศนาเนี่ยนะครับเสียงของท่านไพเราะในคัมภีร์ไบเบิลได้พูดถึงการเทศนาของท่านนบีดาวูดว่าเป็นบทเพลงสดุดีหรือบทเพลงของเดวิด เพราะว่าเสียงของท่านนี่ไพเราะมากนบีดาวูดเนี่ยเป็นผู้ที่ชาวยิวเนี่ยได้ยกย่องนะครับแล้วก็เอาดาวของ ดาวูดหรือดาวของเดวิดนั่นเอง ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมซ้อนกันอยู่ สีฟ้าฟ้านำมาเป็นธงชาติของอิสราเอลซึ่งเราคงเห็นนะครับ ท่านที่สองก็คือท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเป็นผู้ปลดปล่อยชาวยิวจากการกดขี่ของฟิรอูน นำชาวยิวเนี่ยข้ามทะเลแดงเปิดออกซึ่งเป็นอนุมัติของอัลเลาะห์ให้พวกนี้ข้ามไปฟิรอูนไม่สามารถจะข้ามไปก็จมน้ำทะเลแดงตายหมดนะครับหลังจากข้ามมาแล้ว ยิวก็ทรยศต่อ อัลเลาะห์นะทรยศต่อนบีมูซาขอให้นบีมูซาเนี่ยสร้างพระเจ้าให้พวกนี้สักการะ นะแต่นบีมูซาปฏิเสธเพราะว่ามันมีพระเจ้าอยู่แล้วเรามีพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ ชนชาตินี้มีพระเจ้าอยู่แล้วก็คืออัลลอฮ์นั่นเอง เมื่อท่านนบีมูซาได้ขึ้นไปภูเขาซีนายเป็นเวลา40 คืนเพื่อเข้าเฝ้าอัลลอฮ์และรับคัมภีร์เตารอตจากพระองค์ ซามีรี คนนี้ร้ายมากได้ยุยงให้ชาวยิวเนี่ยหลอมทองคำเอาทองคำมาด้วยแล้วก็นำไปหล่อเป็นวัว ข้างในกวงมีเสียงแปลกๆแล้วก็พวกนี้ก็เลย ให้เป็นพระเจ้าเลยนะรูปวัวนี้เป็นพระเจ้าเลยเมื่อนบีมูซากลับมาเนี่ยท่านโกรธมากว่า ไม่ฉันไปแค่40 คืนท่านก็สร้างพระเจ้าขึ้นมาใหม่แล้วเหรอ นะผู้นี้ก็ถูกลงโทษจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกันนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม ท่านก็เป็นชาวยิวเป็นบุตรของนางมารยัมเกิดมาโดยไม่มีพ่อด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ไม่ได้เป็นพระเจ้าตามที่ชาวคริสต์ได้ อุปโลก อันนี้พวกยิวเนี่ย ก็ประณามนางมารยามว่าเอ๊ะลูกเกิดมาเนี่ยไม่มีพ่อ นางก็ไม่ตอบอะไรแต่ชี้ไปที่นบีอีซาซึ่งอยู่แบบเบาะให้นบีอีซานี่เป็นผู้ที่พูดแทน ท่านนบีอีซาก็บอกว่า ฉันเนี่ยเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ พระองค์ได้ประทานคัมภีร์แก่ฉันและทรงแต่งตั้งฉันให้เป็นนบี นะพระองค์ให้ฉันเป็นผู้ที่จำเริญไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม พวกชาวยิวในที่นั้นก็ต่างประหลาดใจกันหมดว่าเอ๊ะเด็กแบบเบาะทำไมพูดได้นั่นคืออนุมัติของอัลลอฮ์นั่นเอง นักบวชชาวยิวเนี่ยรู้ดีว่าเมื่อนบีอีซาโตขึ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นภัยต่อตัวเองเพราะนบีอีซาสอนให้เคารพสักการะพระเจ้าองค์เดียว ลดความเคารพนับถือเชื่อฟังพวกนักบวช นะ ท่านนบีอีซาได้กล่าวว่าท่านไม่ได้มาเพื่อลบล้างคัมภีร์เตารอต ท่านได้รับคัมภีร์อันอินญีล แต่ท่านมาเพื่อทำให้คัมภีร์เตารอตนี่สมบูรณ์ แล้วก็เน้นที่เป้าหมายสำคัญของคัมภีร์เตารอตส่วนหนึ่งของคัมภีร์เตารอตที่สำคัญก็คือเรื่องของบัญญัติ10ประการ ท่านบอกว่าคัมภีร์เตารอตบัญญัติ10ประการเนี่ยนะครับ ห้ามเรื่องการฆ่าเรื่องการทำชู้ การทำชู้ก็ห้ามทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายและจิตใจ การฆ่าก็เหมือนกันนะให้ ฆ่า การฆ่าเนี่ยเราต้องทุกอย่างนะครับทั้งจิตวิญญาณด้วยนะ และ นักบวชชาวยิวเนี่ยก็ไม่ได้ยกย่องท่านนบีอีสาเพราะรู้ว่าโตขึ้นเนี่ยเมื่อท่านนบีอีสาโตขึ้นแล้วนะครับก็จะเป็นภัยต่อพวกเขา ส่วนพวกยิวในสมัยของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมาเนี่ยนะครับได้มีคำทำนายในคัมภีร์ไบเบิล ว่าจะมีผู้ที่มาหลังจากนบีอีสา เป็นศาสดามาจากพระเจ้า พวกยิวก็คิดว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่มาเป็นศาสดาจากพระเจ้าเนี่ยเป็นคนยิวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นคนยิว พวกนี้ก็รอคอยพวก นักบวชชาวยิวทุกคนรู้ดีนะครับเพราะพวกนี้อ่านคัมภีร์รู้ดีว่าจะมีศาสดาจากพระเจ้ามา แต่เมื่อปรากฏว่าศาสดาท่านสุดท้ายที่มาจากพระเจ้าได้รับการแต่งตั้งนะครับเป็นชาวอาหรับโอ้พวกนี้ผิดหวังมาก แล้วก็ตั้งตัวเป็นศัตรูด้วย นะในสมัยของท่านนบีเนี่ย มีชาวยิว กลุ่มใหญ่พักอยู่ที่เมืองมาดีนะห์ เมื่อท่านนบีได้อพยพมาที่เมืองมาดีนะห์ก็ทำสัญญาสนธิสัญญากับพวกยิวว่าจะให้ความช่วยเหลือกันถ้าหาก พวกมักกะทำสงครามหรือเข้ามารุกรานแต่ปรากฏว่า พอพวกมักกะยกกองทัพมาพวกนี้ก็ ทำตัวเป็นมุนาฟิกนะไว้หลังหลอกเข้าไปเข้ากับพวกมักกะ นะบางคนเนี่ยนะครับก็ แกล้งอ่านออกเสียงอ่านกุรอานอย่างผิดๆนะให้ความหมายมันผิดเพี้ยนไป บางคนเนี่ยไปช่วยเหลือพวกมักกะด้วยซ้ำไป นะ พวกมีคำถามว่าทำไมพวกยิวจึงถูกสาปแช่ง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แต่งงานหลังจากที่นางคอดียะห์เสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านก็ได้มีภรรยาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแม่ม่ายมีอยู่ท่านเดียวก็คือนางไอชาที่เป็นสาว เพราะว่ามีเหตุที่ชายซอฮาบะห์เป็นชายเนี่ยเสียชีวิตไปเยอะเพราะฉะนั้นจะเกิดแม่ม่ายขึ้นเยอะนะครับ มีแม่ม่ายท่านหนึ่งเป็นชาวยิวเป็นลูกสาวของผู้นำยิวในนครมาดีนะห์ชื่อนางโซฟิยะห์ ท่านก็แต่งงานกับหญิงคนนี้เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมุสลิมกับชาวยิว แต่ปรากฏว่า พ่อของนางเนี่ยและก็ลุงของนางเนี่ย ตั้งตัวเป็นศัตรูกับอิสลามและตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในอัลกุรอานเนี่ยได้ยกย่องชาวยิวนะครับได้ให้ความอัลลอฮ์ได้ให้ความเมตตากับพวกนี้ นะ ซึ่งปรากฏในสุเราะห์อัลบากเราะห์ อายะที่47ว่ายาบะนีอิสรออีล ลาซุกุรูนิอ์มะติยัลลตีอันอัมตุอะลัยกุมวะอันนีฟัดฎอลตุกุมอะลัลอาลามีน ซึ่งมีความหมายว่าโอ้ลูกหลานของอิสราเอลเอ๋ย จงรำลึกถึงความโปรดปรานของเราที่เราได้โปรดปรานพวกเจ้า และแท้จริงเราได้ยกฐานะพวกเจ้าให้อยู่เหนือกลุ่มชนทั้งมวล นะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ให้สติปัญญาของเขาเนี่ยฉลาดกว่าชนชาติอื่นเราเห็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าทฤษฎีต่างๆเนี่ยเป็นคนยิวเยอะในปัจจุบันเราก็เห็นนะครับมาร์คซักเคอร์เบิร์กเจ้าพ่อ Facebook นะคนยิวนะครับนะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่คิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพซึ่งไปสร้างเป็นระเบิดปรมาณูก็เป็นคนยิว นะมีนักวิทยาศาสตร์มากมายที่เป็นผู้นำของโลกเป็นคนยิวนั่นคือความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้สติปัญญาให้แก่คนยิว คนยิวยังทรยศต่ออัลลอฮ์กล่าวหาว่าอัลลอฮ์นี่มีบุตร พวกคริสต์ก็บอกว่านบีอีซาเป็นบุตรพระเจ้าคนยิวก็ไม่น้อยหน้าคนยิวบอกว่า อุซัยเป็นบุตรของอัลลอฮ์ปรากฏในอัลกุรอานอัตเตาบะห์ว่า วะกอลาติลยะฮูดู อุซัยรุบนุลลอฮ์ และชาวยิวได้กล่าวว่าอุซัยเนี่ยเป็นบุตรของอัลลอฮ์อุซัยคือใครครับ อุซัยก็คือนักปราชญ์ชาวยิว บ้างก็ว่าเป็นนบีของอัลลอฮ์ มีชีวิต400กว่าปีก่อนคริสต์ศักราช ก่อนที่ท่านนบีอีซาจะมาเกิดนะครับอยู่ในเมืองบาบิโลนในอิรัก เมื่อเสียชีวิตเมื่ออายุ40ปี หลังจากนั้น100ปีอัลลอฮ์ก็ให้เขาเนี่ยฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง เป็นผู้ที่ท่องจำคัมภีร์เตารอตได้ดีแล้วก็ทำหน้าที่ในการรวบรวมบัญญัติแห่งคัมภีร์เตารอต ที่พวกยิวเนี่ยท่องจำ หลังจากที่ท่านนบีมูซาเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่มีการรวบรวมคัมภีร์เตารอตนะครับมารวบรวมในตอนหลังซึ่งอุซัยเนี่ยเป็นโต้โผในการที่รวบรวมคัมภีร์นี้ นะรวบรวมเป็นเล่มขึ้นและต้นฉบับหลังจากที่ต้นฉบับนี้มันหายไป นะเพราะฉะนั้น ชาวยิวก็เลย ให้ความเคารพนับถืออุซัย แล้วก็ความคิดนี้ก็ผิดเพี้ยนไปกลายเป็นว่าอุซัยเนี่ยเป็นบุตรของอัลลอฮ์นั่นเอง คัมภีร์ของชาวยิว ความศรัทธาของชาวยิวนะครับที่คัมภีร์ของชาวยิวมี3ส่วนด้วยกัน หนึ่งก็คือคัมภีร์เตารอตที่มาจากท่านนบีมูซา คัมภีร์ตัลมูด ชาวยิวเขียนขึ้นเอง กลัวน้อยหน้าคัมภีร์ของอัลเลาะห์เขียนคัมภีร์นี้ขึ้นมาเองแล้วก็มีคัมภีร์อื่นๆอีกหลายเล่มด้วยกัน คัมภีร์เตารอตนี่เขียนเป็นภาษาฮิบรู นะหรือที่เรียกว่าหนังสือของโมเสส มีความหมายว่าคำสั่งคำสอนหรือกฎหมาย กล่าวถึงเรื่องของโลกและก็สรรพสิ่งความสัมพันธ์ระหว่างพระยะโฮวา พระเจ้าที่ชาวยิวเรียกนะครับจะเรียกว่าพระยะโฮวาของอิสลามจะเรียกว่าอัลลอฮ์เป็นภาษาอาหรับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างของพระเจ้ากำเนิดของมนุษย์นะครับที่มาของบาป พันธสัญญาของพระเจ้า แล้วก็พูดถึงเรื่องของบัญญัติ10ประการมีเนื้อหาคร่าวๆนะครับในเรื่องของ กล่าวว่า เราคือพระยะโฮวาพระเจ้าของเจ้า ห้ามมีพระเจ้าอื่นใด นอกเหนือจากเรา พูดถึงเรื่องพระเจ้าเหมือนกับอิสลามในว่ามีพระเจ้าองค์เดียว ห้ามทำรูปเคารพสำหรับตน ห้ามใช้พระนามพระเจ้าในทางที่ผิด จงรำลึกถึงวันสะบาโต วันสะบาโตภาษาอาหรับเรียกว่ายามุลซับตุแปลว่าวันเสาร์ ชาวยิวให้ความสำคัญในวันเสาร์ชาวคริสต์ให้ความสำคัญในวันอาทิตย์ อิสลามให้ความสำคัญในวันศุกร์ แล้วก็จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้าห้ามฆ่าคน ห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามลักขโมยห้ามเป็นพยานเท็จนี่คือเนื้อหาสาระคร่าวๆของบัญญัติ10ประการเป็นเรื่องที่ดีนะครับสั่งสอนให้คนเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณธรรมมีชีวิตที่ดีในสังคม ชาวยิวนับถือคัมภีร์เตารอตเป็นคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา เป็นคัมภีร์ซึ่งมุสลิมก็ให้ความศรัทธาในคัมภีร์เรามีหลักศรัทธาประการหนึ่งก็คือการศรัทธาต่อคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์ เราศรัทธาในตัวคัมภีร์แต่ถ้าเนื้อหามันผิดเพี้ยนไปจากทุกวันนี้นะครับ นะ ดังนั้นการศรัทธาของเราก็ศรัทธาแค่ในตัวคัมภีร์แต่ในเนื้อหาเราศรัทธาไม่ได้เพราะว่าเนื้อหามันผิดเพี้ยนไปแล้ว อีกคัมภีร์หนึ่งที่ชาวยิว นับถือก็คือคัมภีร์ตัลมูด คัมภีร์ตัลมูดเนี่ยเป็นการรวบรวมจากคำบอกเล่าของรับไบก็คือพวกสอนศาสนาคล้ายๆนักบวชของชาวยิวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคัมภีร์ตัลมูดเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่สอนในเรื่องอคติที่ผิดๆความคิดที่ผิดๆให้แก่ชาวยิว บอกว่าเผ่าพันธุ์ของตนเนี่ยเหนือกว่ามนุษย์พันธุ์อื่นเพราะเป็นเผ่าพันธุ์ที่พระเจ้าทรงคัดเลือก เพราะนั้นคัมภีร์นี้จึงถือว่าชาวยิวทั้งหมดนะครับเป็นลูกหลานของอาดัม ชาติอื่นไม่ใช่ นะชาติอื่นเป็นสัตว์นะเป็นแล้วก็ไม่ใช่ลูกหลานของอาดัมนั่นเอง คัมภีร์ตัลมูดเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ เป็นความลับของศาสนายูดายหรือศาสนาของยิวนั่นเอง นะสร้างความดูหมิ่นเกลียดชังให้กับชนชาติอื่นที่ไม่ใช่ชาวยิว มีนักวิชาการได้วิเคราะห์เนื้อหาของศาสนาที่ชาวยิวได้นับถือนะครับว่า ศาสนายูดาห์เนี่ยเป็นศาสนาที่แปลก ในอิสลามเนี่ย เราศรัทธาต่ออัลเลาะห์ เราให้ความเคารพภักดีต่อพระองค์ ยึดมั่นยกย่องกับ อัลเลาะห์นะครับว่าเป็นพระเจ้าองค์เดียวแต่ในศาสนายูดาห์ของยิว เขาพูดถึงพระเจ้าของเขาก็คือพระยะโฮวาเขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยพระยะโฮวาเนี่ยทรงความรู้ บางครั้งพระองค์ก็เป็นพระเจ้าที่ไม่รู้อะไรเลย นะบางเวลาก็อ่อนแอ บางเวลาก็เข้มแข็ง ขอละความบริสุทธิ์มีแต่อัลลอฮ์ที่พระองค์มีคุณสมบัติในอัลกุรอานต่างจากกับที่กำหนดไว้ในศาสนายูดาห์ นะต่างกันมากเลยนะครับ คัมภีร์ที่ถูกเสริมแต่งของพวกเขาเนี่ยทำให้พวกยิวเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าของพวกเขา บางครั้งก็สถาปนาพระยะโฮวาเป็นพระเจ้าของเขาเองเลยห้ามใครมานับถือเรียกว่าเป็นพระเจ้าแห่งอิสราเอล พวกยิวได้สอดแทรกหลักการเรื่องสังคมความเป็นชาตินิยมและความแตกต่างของเชื้อชาติไว้ใน คัมภีร์ของพวกเขา พวกยิวคิดเสมอว่า พวกเขาเป็นประชาชาติที่ถูกคัดเลือก และเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดบนหน้าแผ่นดิน จริงๆในอัลกุรอานก็ได้บอกไว้นะครับว่าอัลลอฮ์ได้เมตตาพวกเขาแต่พวกเขานั้นเป็นผู้ทรยศต่อคำสั่งของพระองค์ และเป็นศัตรูของอิสลาม นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้ามองในเรื่องของการผิดประเวณี มีบทบัญญัติในคัมภีร์เตารอตซึ่งได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่คัมภีร์เตารอตดั้งเดิมนะครับเขาได้พูดถึงเรื่องของการผิดประเวณีนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาพูดถึงโลตหรือนบีลูตว่า มีความสัมพันธ์กับลูกสาวของท่านในขณะที่ท่านเมา พูดถึงนบีดาวูดว่าเคยร่วมประเวณีกับภรรยานายทหารคนหนึ่ง แล้วก็ดาวูดก็ได้สั่งการให้เตรียมประหารชีวิตแม่ทัพคนนั้น พูดถึงสุไลมานหรือโซโลมอนว่าเป็นบุคคลที่หมกมุ่นทางเพศขอความบริสุทธิ์แด่ท่านนบีเหล่านั้น นะครับเพราะในอัลกุรอานได้พูดถึงนบีของอัลเลาะห์ด้วยการเคารพยกย่องเพราะท่านเหล่านั้นเป็นตัวแทนของอัลเลาะห์ที่มาเผยแผ่ศาสนาของพระองค์เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ผู้ทรงคุณธรรม พวกยิวได้บิดเบือนเนื้อหาในคัมภีร์จนกระทั่ง เราไม่สามารถจะศรัทธาในเนื้อหาคัมภีร์เตารอตที่พวกยิวได้ถืออยู่แต่เราศรัทธาในตัวคัมภีร์ที่มาจากอัลเลาะห์จริงๆนะครับ ในเรื่องของทัศนะของยิวในเรื่องของการเหยียดหยามและโกหกนะพวกยิวได้โกหกประชาชนโกหกชาวปาเลสไตน์ โกหกเพื่อซื้อที่ดินแล้วก็ในที่สุดก็ไล่ปาเลสไตน์ออกจากดินแดนตั้งเป็นรัฐอิสราเอลด้วยความช่วยเหลือจากมหาอำนาจต่างๆ ทั้งอังกฤษ อเมริกาฝรั่งเศส นะครับ มีหลายชาติด้วยกันให้ความช่วยเหลือ ทำไมถึงให้ความช่วยเหลือครับเพราะว่า ยิวเองเนี่ย เป็นนายทุนที่อยู่เบื้องหลัง เศรษฐกิจของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อการบริหารประเทศของประเทศมหาอำนาจทั้งหมดเลย เตารอตเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่บริสุทธิ์นะครับที่ประทานแก่นบีมูซาโดนพวกยิวได้เปลี่ยนแปลงแก้ไข สรุปแล้วนะครับพวกยิวหรือยะฮูดีหรือบันีอิสราเอลเรียกได้หลายอย่างนะครับเป็นชนชาติที่มีความใกล้ชิดกับมุสลิม นะ แต่ความใกล้ชิดเนี่ยมันกลายเป็นศัตรูกับมุสลิม มีบรรพบุรุษเดียวกันก็คือนบีอิบรอฮีม ยิวมาจากนบียะกูบซึ่งเป็นหลานนบีอิบรอฮีมพวกอาหรับมุสลิมมีต้นกำเนิดจากอาหรับนะครับก็มีบรรพบุรุษก็คือนบีอิสมาอีล นะ ก็มี บิดานบีอิสมาอีลนี้มีบิดาก็คือนบีอิบรอฮีมนั้นมีบรรพบุรุษเดียวกัน ชาวยิวได้กล่าวถึง อัลกุรอาน นะด้วยการไม่ได้ยกย่อง เขาไม่ได้ยกย่องอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ของ ที่มาจากพระเจ้าจริงๆเขาก็มีการศรัทธาต่อพระเจ้าแต่มันผิดเพี้ยนไป ชาวยิวก็ไม่ได้ยกย่องคัมภีร์ไบเบิล นะชาวยิวก็ไม่ได้ยกย่องนบีอีซาหรือเยซู พวก พระชาวยิวนะครับก็ได้ แจ้งให้กับพวกโรมันว่า เยซูเนี่ย ทำตัวเป็นศัตรูกับการบริหารประเทศของพวกโรมันพวกนี้ก็เลยต้องจับตัวของเยซูไป แต่จับตัวผิดนะจับตัวผิดนะครับจับตัวคนที่มีหน้าตาละม้ายกับเยซู ชื่อยูดาเป็นสาวกของท่านนบีอีซานะครับแล้วก็นำไปตรึงที่ไม้กางเขนแล้วก็จนตาย แต่ท่านนบีอีซาเนี่ยไม่ได้เป็นคนนั้นเพราะได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับว่าผู้ที่ถูกจับไปเนี่ยเป็นผู้ที่หน้าตาละม้ายกับท่านนบีอีซา คัมภีร์ของยิวเนี่ยมี3ส่วนที่สำคัญก็คือคัมภีร์เตารอตคัมภีร์ตัลมูดและคัมภีร์อื่นๆคัมภีร์เตารอตนี่เป็นคัมภีร์ที่ มุสลิมศรัทธาเพราะว่าเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าแต่คัมภีร์เตารอตในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขจนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะศรัทธาได้เพราะได้พูดถึงบรรดานบีต่างๆของอัลลอฮ์ในทางที่ไม่ดี ได้พูดถึงพระเจ้าที่เขานับถือในทางที่ไม่ดีส่วนคัมภีร์ตามูดยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับเพราะเป็นคัมภีร์ที่ถูกเขียนโดยพวกแรบไบพวกสอนศาสนาแล้วก็อ้างด้วยนะครับว่าคัมภีร์ตามูดเนี่ยดีกว่าคัมภีร์เตารอตคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าคัมภีร์ที่พวกเขาเขียนขึ้นมาดีกว่าคัมภีร์ของที่มาจากพระเจ้า เราดูความคิดของผู้ยิวแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ คัมภีร์พวกนี้ก็พูดถึงการยกย่องพวกยิวด้วยกันนะทำให้กลายเป็นว่ายิวเนี่ยเป็นศัตรูกับมนุษยชาติด้วยกันไม่ใช่เป็นศัตรูกับมุสลิมอย่างเดียว สรุปแล้วในวันนี้นะครับเราได้รู้จักกับแนวคิดของชาวยิวเรื่องของความศรัทธาของเขาเรื่องของคัมภีร์ของเขาและเราก็จะได้รู้ความจริงว่า จริงๆแล้วยิวกับมุสลิมก็มีบรรพบุรุษเดียวกันแต่เราเนี่ยนับถือพระเจ้าด้วยจิตใจที่เที่ยงตรงชาวยิวได้เปลี่ยนแปลงแนวทางแก้ไขไปนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านสามารถที่จะรับชมรายการนี้ย้อนหลังได้นะครับในเพจ Facebook โดยหรือ YouTube นะครับ โดยพิมพ์คำว่า Islamic Center และท่านก็สามารถจะช่วยเหลือรายการนี้โดยการ ให้โฆษณานะครับเพื่อให้รายการนี้ได้อยู่กับท่านไปนานสำหรับในวันนี้เราขอจากลาท่านนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์